เปิด7ตำนานป่าช้าสยองขวัญทั่วประเทศไทย 1. ป่าช้าวัดดอน ป่าช้าวัดดอน หรือป่าช้าวัดบรมสถน มีตำนานความเป็นมาเป็นร้อยปี ด้วยความที่เป็นป่าช้าที่มีคนตายไร้ญาติ ที่สำคัญส่วนใหญ่ตายด้วยอุบัติเหตุเพราะศพมาจากมูลนิธิปอเต็กตึง ที่เต็มไปด้วยดวงวิญญาณคนตายสิงอยู่ จึงกลายเป็นอีกแห่งที่มีคำเล่าขานของผีต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผีเรียกรถแท็กซี่ไปส่งที่วัดดอน บางก็ให้ไปส่งที่สุสานแล้วแวบตัวหายไป ว่างก็มีคนเห็นตอนแท็กซี่ขับรถออกมาแล้วมีคนนั่งข้างคนขับกลับออกมาด้วย ยังมีผีนั่งรถเมล์มาลงที่วัดดอน ตอนแรกกระเป๋ารถเมล์ก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่เพราะเห็นชายคนหนึ่งขึ้นรถเมล์ประจำและลงที่วัดดอนทุกครั้ง จึงเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าพี่ไปทำอะไรที่วัดดอนตอนกลางคืนไม่กลัวหรอ ชายคนนั้นได้แต่ยิ้มและไม่ได้พูดอะไร พอรถเมล์ถึงวัดดอน ชายคนนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่เห็นแม้กระทั่งตอนเดิน ยังมีเรื่องราวมากมายที่ป่าช้าวัดดอน ถึงตอนนี้วัดดอนได้ทำการบูรณะแล้วก็ตาม แต่ความหลอนก็ยังไม่เสื่อมคลาย ใครสนใจไปเที่ยววัดดอนเชิญได้เลยนะครับ แต่อย่าแอบไปตอนกลางคืนละเดี๋ยวจะมีคนตามออกมาด้วย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ 2 วัดปราสาทนนทบุรี วัดปราสาทเป็นวัดที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลาง โดยมีเจ้าแม่หรือพระนางอุสาวดีเทวี ที่เป็นเจ้าของสถานที่และเป็นผู้ปกครองคุ้มหลวงที่นางได้อาศัยอยู่ ที่หลังวัด มีคนเล่าว่าบางคืนก็มีคนเห็นนางเดินไปมาที่คุ้ม บางก็บอกว่าถ้าให้ไปจาบจ้วง พูดจาหยาบคายจะเจอสิ่งลี้ลับแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์พิศวงหรือพบเห็นวิญญาณ จนต้องมาขอขมากันเลยทีเดียว ในวัดปราสาทยังมีโรงเก็บศพเก่าทั้งจะบูรณะมาเป็นศาลา แต่ทำไม่เสร็จเพราะเกิดเหตุบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเขาว่ากันว่าอาจจะเป็นวิญญาณก็เป็นได้ ที่สำคัญที่นี้มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนที่คนมักบูชาขอหวย แล้วได้ถูกหวยกันเป็นจำนวนมาก บางคนได้ลบหลู่ก็เจอดีกัน บางคนก็จะพบเห็นกลุ่มควันที่หน้าตาคล้ายผู้หญิงโผล่ออกมาจากต้นตะเคียน คิดแล้วขนลุก 3 ป่าช้าผีแขก ชลบุรี พัทยา เป็นสถานที่เก็บศพของแขก ตามประเพณีคนแขกจะเอาศพลงไปฝัง ซึ่งมีบางคนที่แอบเข้าไปเพื่อลองดีกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง อย่าไปลองเด็ดขาด เพราะเขามีกฎข้อห้ามหลายประการ และเป็นการลบหลู่คนตาย ซึ่งคนที่เข้าไปก็เจอดีกันจริงๆ บ้างก็เจอผู้หญิงใส่ผ้าสารีสีแดงเดินหกล้มกระดูกหักแต่ยังสามารถเดินทะลุกำแพงเข้าไปในสุสานได้อีก ไม่ก็มีคนเห็นมีคนนั่งยองๆอยู่บนหัวคนที่ไปลองดีแถมทักขึ้นมาอีกต่างหาก 4. สุสานโสเภณี จังหวัดกาญจนบุรี สุสานโสเภณี เป็นสถานที่บันเทิงที่มีการบริการทางเพศให้แก่ผู้ชายที่เข้ามาใช้บริการ แต่ใช่ว่าผู้หญิงเหล่านั้นทุกคนนั้นจะเต็มใจที่จะขายบริการ ซึ่งหลายชีวิตล้วนถูกหลอกให้มาทำงานณที่แห่งนี้ หากไม่ทำก็จะถูกทำร้ายร่างกาย พวกเธอไม่เคยได้หยุดทำงานเลยแม้สักวัน หากวันใดขัดขืนไม่ทำงานก็จะถูกทำร้ายอย่างทารุณจนตาย บ้างก็กลายเป็นโรคร้ายจนตาย หากหญิงใดตั้งท้องก็จะโดนบังคับให้เอาเด็กออกทันทีในห้องของหญิงเหล่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่งซ่องแห่งนี้ก็ต้องปิดตัวลง เพราะเหตุที่ไม่มีใครกล้ามาใช้บริการ จนกลายเป็นซ่องร้าง ด้วยเหตุที่มีหญิงและเด็กมากมายได้เสียชีวิตลงณที่นั้น ชาวบ้านจึงขนานนามที่นั้นว่าสุสานโสเภณี ด้วยเหตุนี้ทำให้บางคนถึงกับขนหัวลุก เมื่อกลางดึกวันหนึ่งมีชาวบ้านได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องด้วยความทรมาน บ้างก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ บ้างได้ยินเสียงเด็กสะอื้น ซึ่งด้วยความที่ชาวบ้านคิดว่ามีคนพาเด็กหรือผู้หญิงเข้าไปทำร้ายที่ซ่องร้าง จึงวิ่งเข้าไปดู พบว่าไม่มีใครหรือไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่ในนั้นเลย พร้อมกับเสียงนั้นกลับเงียบลงไป 5. สุสานศพไร้ญาติ จังหวัดชลบุรี สุสานศพไร้ญาติ เป็นสุสานที่ได้ชื่อขนานนามว่า เป็นสุสานอีกหนึ่งที่ที่เขาว่ากันว่าเฮี้ยนมากๆ ด้วยเหตุที่ว่าเป็นสุสานที่ไร้ญาติมาทำพิธีศพ ศพไร้ญาติทั้งหลายเหล่านี้ถูกนำมาขุดหลุมฝัง เป็นสุสานไร้ญาตินับร้อยนับพัน ขุดเรียงรายกันเป็นทิวแถวยาว หลายคนเล่ากันว่าเป็นฮวงซุย มีคนพบเห็นผู้คนเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมดในสุสานแห่งนี้ เป็นที่กล่าวขานกันทั่วจังหวัดชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีเข้าฝันเพื่อนบอกว่าอยากกลับบ้าน แล้วไปเจอศพที่สุสานศพไร้ญาติ หรือเรื่องที่มีคนไปล้างป่าช้าที่สุสานศพไร้ญาติ แล้วมีคนเห็นว่ามีคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนที่ไปด้วยออกมาจากสุสานพร้อมกันอีกด้วย 6 สุสานมูลนิธิปทุมรังสี สุสานมูลนิธิปทุมรังสีเป็นสุสานที่คนจีนส่วนใหญ่จะเอาศพญาติญาติมาฝังไว้ที่นี่ และในทุกๆปีจะมีคนจีนจำนวนมากมากราบไหว้บรรพบุรุษ ซึ่งคนจีนถือเป็นประเพณีอันสำคัญยิ่งนัก แต่ใครจะเชื่อ เมื่อมีพนักงานในสุสานได้เจอกันสิ่งที่ไม่คาดฝัน บ้างก็ว่าช่วงเวลาเย็นประมาณ6 โมงเย็นกว่าๆพนักงานในนั้นต้องขับรถไปตรวจสอบพื้นที่ว่ามีใครหลงเหลืออยู่หรือไม่ แล้วทำการปิดสุสาน วันหนึ่งในขณะที่พนักงานกำลังขับรถ กลับได้ยินเสียงคนพูดกันทั้งที่ในรถไม่มีใคร เลยมองไปที่กระจก ก็ไม่พบเห็นใครอยู่บริเวณนั้นเลยสักคน บ้างก็ว่าในตอนที่กำลังจะขับรถกลับบ้านก็เห็นคนใส่ชุดจีนยืนคุยกันตอน6 โมงกว่า ถึงเปิดกระจกแล้วทักว่า หมดเวลาแล้วครับ สุสานปิดทำการแล้วครับ คนใส่ชุดจีนจึงแวบหายไปต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียวเชียว 7สุสานมาบฟักทอง สุสานมาบฟักทองเป็นอีกที่ที่เป็นที่ไว้ศพไร้ญาติอีกแห่ง ที่มีประวัติหลอนๆมากมาย ด้วยความที่บรรยากาศอันน่ากลัวทำให้ไม่มีใครกล้าย่างกายเข้าไปหรือเดินผ่านแถวแถวนั้นเลย ขนาดตอนเช้าเขายังกลัวกันเลย ไม่ว่าจะเป็นผีเข้าสิงเพื่อน ออกมาพร้อมผีในพิธีล้างป่าช้า ผีหัวขาดอาละวาด แล้วมีคนไปขอหวยที่ศพผีหัวขาด แล้วได้เลขเด็ด แถมถูกกันเป็นแถบแถบ
ขอบคุณที่ติดตามDooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ